สวัสดีครับนี่ผมเช่นเดิมครับผมกับซีกายครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อ episode ที่ 64ผมเป็นรายการที่เราจะมารีวิวอนิเมะนะครับผมเป็นรายการที่เฉพาะเลยว่าเฮ้ยเราจะมารีวิวอนิเมะกันเลยใช้ชื่อรายการว่าดูอนิเมะแล้วบอกต่อแต่ถ้าเป็นรีวิวอื่นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อกันนะครับผม โอเค episode ที่ 64 นี้เราจะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Taiso Samurai หรือชื่อไทยซามูไรยิมนาสติกครับผมอันนี้ใครตั้งชื่อไม่รู้นะโอเคครับผมเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำผมในช่วง season 4 2020 นี้มีอนิเมะที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็ดีๆ มากมายนะครับผมหนึ่งในนั้นคือผลงาน original จากทาง MAPPA นั่นก็คือ Taiso Samurai ซึ่งเขาบอกก่อนเลยนะว่าปี 2020 นี้ MAPPA ทำแอนิเมชันทั้งหมด 8 เรื่องครับผมคุณฟังไม่ผิดครับผมเหมือน JC Staff เลยครับ 8 เรื่องครับผม ผมไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าปีนี้ JC Staff จะเป็นปีทองของ JC Staff จริงที่เป็นมีการสร้างอนิเมะที่หลาย ๆ เรื่อง ปีนี้ก็มีนะครับผมปีนี้ก็มีต่อจากไททันก็จะมี Zombieland Saga มี Chainsaw Man เดี๋ยวมี Yuri on Ice ที่เป็นหนังโรงไม่รู้ว่าฉายปีนี้หรือเปล่าอันนั้นก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าน่าจะปีนี้ก็จะมีอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องแนวแบบ service ของ MAPPA มั้งอีกเรื่องนึงก็จะเป็นแบบ 5 เรื่องถ้านับกันตรงๆก็คือไททัน Chainsaw Man ไม่รู้ปีนี้ป่ะนะ Zombieland Saga แนวเมะ service ของ MAPPA แล้วก็ Yuri on Ice ที่เป็นหนังโรงก็ Yuri on Ice ผมยังไม่ชัวร์ต้อง5เรื่องแล้วผมมีชัวร์แน่นอนว่าปีนี้อาจจะเพิ่มเป็น 6-7 เรื่องเหมือนของปี 2020 ซึ่งไม่รู้ว่า MAPPA จะดีดไปไหนนะครับผม MAPPA ช่วงนี้ดีดมากไม่รู้เป็นอะไรจะเหมือน JC Staff เปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับผม เราเข้าเรื่องก่อนดีกว่านะคือเอาตรงเลยนะ Chainsaw Samurai เนี่ย คือผมอ่ะเป็นคนที่สนใจเมะ original เป็นพิเศษเพราะว่า เมะ original อ่ะ มันน่าติดตามกว่าเมะที่มันแบบ มี concept ที่มันแบบมีตรงตัวของนะตามนิยายหรือมังงะแล้วแต่เมะ original อ่ะ สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของเมะ original คือเราไม่สามารถเดาทางมันได้เพราะฉะนั้นอ่ะผมเลยสนใจเมะ original ในปีนี้หลายๆเรื่องอย่างเช่นแบบ พระเจ้าเดกัสนันสื่อหรือแม้กระทั่งไอดีนเวหรือ อากูกามาไดอีกหลายเรื่องที่มันแบบโผล่มาในเมะ original เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เมะ original ในปีนี้ปี 2020 เนี่ยจะเรียกได้ว่ามีดีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะครับผม Game Pretender ด้วย นะครับผม แล้วก็หนึ่งในนั้นคือ Taiso Samurai ถามว่า Taiso Samurai ผลงานของ MAPPA เมะ original เนี่ย ความคาดหวังของผมอะถามว่าคาดหวังไหม ผมคาดหวังเพราะว่า ทางผู้กำกับอะหรือผมจำไม่ได้ว่าผู้กำกับหรือคนเขียนบทเนี่ยคือคนเขียนบทเดียวกันกับ Zombieland Saga ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า ทางผู้กำกับหรือทางคนเขียนบทนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าผมมาค่อนข้างคาดหวังเพราะมันเป็นแนวที่ น่าจะออกมาดีได้เพราะว่าแม่ป้าทำ original ค่อนข้างดีจากผลงานจากเก่าอย่างสวีราสกะฉะนั้นก็ผมก็มีความคาดหวังที่เรารู้สึกว่าโอเค แต่ไม่ได้คาดหวังนั้นเพราะว่าทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าแนวกีฬาส่วนใหญ่ มันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเยอะมันค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรน่าจำอ่ะนอกจากมันจะมีแค่แนวกีฬาแค่ไม่กี่เรื่องที่มันแบบมีอะไรที่มันน่าจดจำหรือมี อะไรที่มันดีๆอ่ะมันมีแค่ไม่กี่เรื่องจริงๆอ่ะถ้ายกตัวอย่างก็คือไฮคิวอ่ะแค่นั้นจริงอ่ะสิ่งที่น่าจดจำนะครับผมโอเคให้พูดกันแบบง่ายๆมันก็คือแบบ เราไม่ค่อยคาดหวังอะไรที่จะมันมากขนาดนั้นเพราะว่าแนวกีฬามัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นที่อะไรที่มันไม่ค่อยน่าจดจำนอกจากแค่ไม่กี่เรื่องนั้นนะครับผม โอเคเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังดูหลังจากที่รับชมเรื่องนี้นะผมก่อนที่จะเข้าสู่ด้านของการรีวิว ก็คือเอาง่ายๆนะมันเป็นแนวกีฬาที่ผมมองว่า มันธรรมดาไปหน่อย คือเรื่องนี้มันมี concept เรื่องของแบบว่าเรื่องของ concept เรื่องของพ่อกับลูกหรือเรื่อง concept กันระหว่างแบบแนวกีฬาหรือกีฬาแบบว่า วัยของตัวของเกษียณแล้วของตัวของไอ้พระเอกเราเราอยากรู้ว่าเฮ้ย เขาจะสามารถผ่านพ้นหรือแบบว่าการพัฒนาตัวละครหรือแบบว่าการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรต่างๆมันแบบว่า มันดีมากขนาดไหนซึ่งถามว่าไอ้ concept อะไรพวกเนี้ยมันดีไหมมันดีแต่บอกตรงเลยนะ มันไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันน่าเบื่ออันนี้ง่ายๆเลยมันน่าเบื่อเพราะว่าบอกตรงเลยนะแนวกีฬาน่ะ ห้ามไม่ใส่มุกตลกแม่งโคตรน่าเบื่อครับอันนี้เอาตรงเลย เอาตรงถามว่า Tensho Samurai เนี่ย มุกตลกมันอะมีไหมมันมี แต่มันน้อย <laughs> มันมีน้อยและน่าเบื่อแล้วมันไม่มีอะไรแบบว่ามันไม่ค่อยมีแบบมุกที่มันดูแบบรู้สึกแบบว่ามันให้เราขำได้แต่ว่ามันมีแค่แบบ ในเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องของการพัฒนาหรือมาดูการแข่งขันของยิมนาสติกแค่นั้นอะ ซึ่งถามว่าแนวกีฬาล่ะ ถ้าไม่ใส่มุกตลกอะ มันจะเป็นอะไรที่น่าจดจำไหม คือผมพูดตรงเลยนะแนวกีฬาในอนิเมะเนี่ย มันควรที่จะใส่มุกตลกเพราะว่ามันจะทำให้ในกีฬาเรื่องนั้นมันมีสีสันมากขึ้นถ้าสมมติมีในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกหรือมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งอะไรกันอะ เรื่องของมุกตลกอะจริงๆแล้วควรใส่มาอย่างยิ่งเว้ยแต่พอมาเป็น Taiso Samurai ปุ๊บอะ มันมีแค่ด้านเดียวก็คือแบบมันมีแค่สองด้านก็คือเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกและเรื่องของความเป็นยิมนาสติกอะ เรื่องของมุกตลกอะมันไม่มีมันทำให้แบบว่าเส้นเรื่องมันจะดูแบบเรียบๆแล้วไม่มีอะไรแบบคนเนี้ยน่าจะจำมันเป็นแนวที่แบบว่า มันดำเนินเรื่องผ่านไปเฉยๆโดยที่ว่า มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ความที่เราอยากจะดูกับมันอะเข้าใจป่ะ มันกลายเป็นว่าเราดูแล้วเราก็ดูแบบเรียบไปเลยเราดูแบบรีบๆๆๆเรื่อยๆแล้วก็คงความน่าเบื่อไปเรื่อยๆทั้งที่ว่าความสนุกของมันอะ มันคือยิมนาสติกแต่ว่ายิมนาสติกอะมันเอามาใช้ได้ไม่หมดมันเอามาใช้อะ ไม่หมดคือเอามาใช้ได้น้อยอะแล้วมันก็แบบว่า มันน่าเบื่อหน่อยความรู้สึกผมมันควรที่จะใส่สีสันหรือใส่ความแบบว่าการเล่นมุกหรืออะไรที่มันแบบ มันควรจะมีแต่เรื่องนี้มันมีไหมมันมีแต่มันมีน้อยแล้วมันน่าเบื่ออันนี้เอาตรงเลยอะ ง่ายๆครับผมให้ผมสรุปง่ายเรื่องนี้อะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกอะทำได้ดีแต่มันไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำครับผมโอเคเรามาเข้าสู่ด้านของการรีวิวทั้งหลายครับอ้ออย่าลืมนะผมบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยฉะนั้นผมแนะนำให้ดูพวก Crunchyroll กับ Funimation หรือค่ายแบบซับอังกฤษที่มันถูกลิขสิทธิ์ที่มันต้องเสียตังค์ในการดูว่าอุดหนุนถูกลิขสิทธิ์ก็ด้วยนะฮะคุณดูซับอังกฤษได้นะครับผมโอเค แล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้ผมถ่ายนอกสถานที่ฉะนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนเช่นเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์ก็ขออภัยนะผมแล้วก็อย่างหนึ่ง คลิปนี้ผมถ่ายเรื่องที่3แล้วถ้าคุณสังเกต2คลิปที่ผ่านมาอย่างเช่นโมริอาตี้กับ โมริอาตี้น่าจะเป็นอาราจินะผม2เรื่องนี้คุณน่าจะได้รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมถ่ายเรื่องที่3แล้วและอาจจะมีเรื่องที่4นะครับผมถ่ายยาวเลยนะผมแล้วก็ถามว่าตอนนี้ เสียงคอแหบมากไหมก็ พยายามที่จะ กินน้ำบ่อยๆแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มจะคอแหบๆแล้วผมก็พยายามให้รีวิวให้ได้มากที่สุดนะครับผมโอเคมาเข้าสู่ด้านของการรีวิวครับผมด้านแรกที่เราจะมารีวิวก็คือด้านของ story ครับ story ของเรื่องนี้ถ้าตีความโดยรวมจาก12ตอนนะมันคือมีพระเอกคนหนึ่งนะผมเป็นนักกีฬายิมนาสติกเหรียญแบบว่าแข่งโอลิมปิกเลยแล้วก็ เขาอ่ะจะเริ่มเกษียณแล้วแล้วหลังจากนั้นเขาอ่ะกำลังเผชิญหน้ากับความแบบว่า หมดยุคของเขาแล้วเขาแบบว่า ไม่เอาอธิบายง่ายๆคือ เขาคนนี้รักยิมนาสติกมากและเขาแบบว่าอยากให้ตัวเองนะอยู่ในโลกของยิมนาสติกต่อไปแล้วก็มีเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกหรือเรื่องของการปฏิสัมพันธ์หรือเรื่องของแบบว่าการพัฒนาบางอย่างที่ เอาง่ายคือเรามาดูแบบว่า เรามาดูกีฬาเพื่อเห็นการพัฒนาการของตัวละครตัวของพระเอกเราแค่นั้นเอาง่ายๆนะผมไอช่วงแรกๆที่ผมอธิบายในเรื่องไปผมอธิบายไม่เข้าใจขออภัยนะผม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรื่องนี้ที่ผมพูดไว้มันมีแค่2ด้านเท่านั้นคือเรื่องกีฬา ยิมนาสติกกับเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก หรือเรื่องความสัมพันธ์แค่นั้นครับผมแล้วถามว่าในเรื่องอื่นๆอ่ะ ที่มีในเรื่องเนี้ยที่ใครเคยดูมาแล้วจะมีว่าในเรื่องอื่นมันมีนะครับผม คือ จะใส่มาทำไม ในเมื่อมันเนื้อเรื่องมันเล่าแค่ตื้นไปหน่อย มันเล่าตื้นไปจริงๆครับผมมันมีเนื้อเรื่องบางเรื่องคนหนึ่งอ่ะเอาง่ายอ่ะผมพูดเลยเลโอ เนื้อเรื่องของเลโออ่ะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบอันนี้ spoil นะเรื่องแบบว่า เป็นนักเต้นบัลเล่ต์แต่ว่าเนื้อเรื่องมันมีแค่ปมแค่ว่าความกลัวเลยแบบว่าอยากที่จะเผชิญหน้าหรืออะไรต่างๆอ่ะ มันมีเนื้อเรื่องแค่นั้นแล้วหลังจากนั้นแบบว่าแล้วมีเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวของเลกับตัวของเลโอแค่นั้นแต่ถามว่ามันตื้นไหมมันตื้นคือจะใส่มาให้มันมีสีสันมากขึ้น ก็โอเค แต่ช่วยทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมอันนี้ถามแค่นี้แหละ นะผมถามแค่นี้แหละช่วยทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมอันนี้จุดเสียแรกเลยนะ คือจุดเสียแรกก็คือแบบว่าไอ้เรื่องเสริมๆที่มันโผล่เข้ามา ช่วยทำให้มันดีได้ไหมถ้าจะใส่มาล่ะคือผมก็ไม่เข้าใจว่า Tensho Samurai มันจะมีภาคสองต่อไหมแต่ดูแววว่านั้นจะไม่มีภาคสองต่อเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าจะใส่มาควรทำให้มันสุดโต่งเลยไหมเหมือนให้มันเทียบเท่ากับเนื้อเรื่องของพระเอกไปเลย ไม่ใช่อยู่เดียวว่าอยากจะใส่เรื่องของปมของตัวเลโอแต่ว่ามันใช้ได้ไม่หมดมันใช้แล้วมันเฉลยปมแบบตื้นไปหน่อยไอ้เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของเลโอกับตัวของเลลูกของไอ้พระเอกเราอ่ะ มันทำได้โอเคแต่ว่าไอ้เรื่องของตัวของเลโอเองอ่ะ ควรจะพัฒนามากกว่านี้ไม่ใช่แบบ มันจบอยู่ที่ความตื้นเขินและปมบางอย่างมันเคลียร์ได้ไม่สุดอ่ะ อันนี้อย่างหนึ่งนะผมมันจะมีอย่างหนึ่งคือเรื่องของ ปมของตัวของเลอ่ะ ที่มันมีเรื่องของแบบว่า เขาเรียกว่าการโดนล้อกันระหว่างในโรงเรียนอ่ะ คือผมเข้าใจอ่ะใส่มาเพื่อเห็นการพัฒนาการของตัวละครอ่ะถามว่าโอเคไหมโอเค แต่ควรจะเล่นสุดกว่านี้เปล่า ควรที่จะใส่เนื้อเรื่องเข้ามา ไหม ถามว่าใส่เข้ามามันโอเคไหมมันก็ช่วยได้อยู่แต่ ต้องเข้าใจเลยว่ามันมีเนื้อเรื่องของตัวของเลโอเพื่อเข้ามามันทำให้มันมีสีสันมากขึ้นหรือเปล่า มันมีสีสันมากขึ้นก็จริงแต่มันตื้น มันมีแค่แบบว่ามันเฉลยผมก็จบอะมันมีแค่ตอนเดียวอะ ส่วนของตัวเลโอมันมีหลายตอนแต่มันตื้นของตัวของเลมันมีแค่ตอนเดียวอะผมรู้สึกเสียดายตัวของ story เสริมอื่นๆที่มันโผล่เข้ามาในเรื่องเนี้ย แล้วก็อย่างหนึ่งนะ ก็คือเรื่องของแบบว่าสีสันของเนื้อเรื่องเนี่ย สีสันของแบบว่าการดำเนินเรื่องของตัวของ Taiso Samurai อะ มันไม่ค่อยมีว่ะ มันไม่ค่อยมีมันมีแค่เนื้อเรื่องแบบว่าการพัฒนาการหรือการดำเนินเรื่องอะ ที่มันอยู่ในลักษณะของความแบบว่าน่าเบื่อคือเอาง่ายๆป่ะมันอยู่ในลักษณะของความน่าเบื่อมันไม่ค่อยมีสีสันอะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าในลักษณะนิสัยของผมคือในกีฬาทุกเรื่องต้องมีแนวสีต้องมีสีสันของ การดำเนินเรื่องเช่นแบบมุกตลก <coughs> หรือความแบบ slice of life หรือความแบบการเล่นมุกการ comedy หรืออะไรต่างๆอ่ะมันควรจะมีเพื่อให้แนวกีฬาในอนิเมะแนวกีฬาเนี่ยมันมีสีสันมากขึ้นแต่ Taiso Samurai ถามว่ามันมีเรื่องของการเล่นมุกตลกอะไรไหมมันมี แต่มันไม่ค่อยมันมีแต่มันมีน้อยอะ ผมอยากให้มันมีมากกว่านี้อยากให้มันแบบเพิ่มสีสันเนี่ยมันมากกว่านี้อยากให้มันแบบมันดีมากกว่านี้ไม่ใช่แบบมันตื้นขนาดนี้มันเลยทำให้แบบข้อเสียใหญ่จริงมันคือความน่าเบื่อของมัน ความน่าเบื่อของมันเลยครับวันนี้คือสิ่งที่แบบว่ามันจุดเสียใหญ่ที่สุดสำหรับ Taiso Samurai นะครับผม แต่เรื่องนี้มันมีข้อดี คือเรื่องของการยิมนาสติกกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของเลกับตัวของพระเอกเราพ่อเราเนี่ย ทำได้โอเค ทำได้โอเคครับ ที่ผมพูดว่าทำได้โอเคเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่1ตอนเรื่องนี้มี11ตอนนะตอนที่1ยันตอนที่11อ่ะ เราจะได้เห็นเรื่องของการพัฒนาการตัวของพระเอกเราว่าเฮ้ยจะสามารถเอาชนะมันเอาชนะร่างกายตัวเองได้ไหมจะสามารถเอาชนะยิมนาสติกได้ไหมซึ่งเราเห็นตั้งแต่ตอนที่1และตอนที่7อ่ะตอนที่11อ่ะถ้าคุณมองอย่างเงี้ยคุณจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องน่าเบื่อแน่นอนจริงมันน่าเบื่อ แต่พอหลังจากที่เราดูจนจบปุ๊บอะ เหมือนเราดูความพยายามของตัวพระเอกที่สามารถ นำไปสู่ความประสบความสำเร็จได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่โอเคผมยอมรับเลยเป็นสิ่งที่โอเคเพราะว่าเราดูปุ๊บตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4จนจบ มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกแบบว่าเราโอเค และก็มีความประทับใจกับมันมันโอเคมันซึ้งไหมมันโอเคมันซึ้ง แต่สิ่งเดียวมันคือเรื่องของความน่าเบื่อนะครับผมความน่าเบื่อเดียวเลยคือแบบมันน่าเบื่อไปมันจะซึ้งก็ซึ้งได้ไม่สุดนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหม คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของเลกับตัวพระเอกพ่อกับลูกอะ ผมว่าทำได้โอเคนะแต่ถ้าเรามาเทียบกับตัวของเอาง่ายอะไรในปีเดียวกันเลยค่ะเขาชิโกโตะอะ คุณเอาเรื่องนี้ไปเทียบกันได้ไหมล่ะไม่ได้แต่ถ้าพูดกัน กับเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องด้านของเรื่องเนี้ย ผมมองว่าทำได้โอเคแล้วทำได้รู้สึกดีนะผมเรื่องของแบบว่ามีปมแบบว่าการดูแลมีปมเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์อะไรกันนะอันนี้ไอสิ่งนี้ทำได้โอเค แต่ สิ่งนี้มันจะถูกกลบด้วยความยิมนาสติกและความน่าเบื่อของมันนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเสียดายได้ของเนื้อเรื่องมันไปดีแต่มันไปได้ไม่สุดเท่าที่ควรมันควรมีสัก12ตอนอะมันควรเพิ่มอีกตอนหนึ่งอะมันจะ perfect มากกว่านี้นะครับซึ่งผมนะครับผม ให้สรุปด้านของ story นะ ง่ายๆแล้วครับผมข้อดีของมันคือมีอยู่2อย่างคือเรื่องของการพัฒนาการเรื่องของยิมนาสติกของตัวพระเอก2เรื่องของความสัมพันธ์ ตัวละครระหว่างพ่อกับลูกส่วนข้อเสียหลักจริงๆก็คือความน่าเบื่อ ขาดความสีสันแล้วก็ story บางอย่างไปได้ไม่สุดหรือมันตื้นไปหน่อยความรู้สึกผมนะครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ character ของเรื่องนี้ครับผม character หลักจริงๆจะมีด้วยกันทั้งหมด เอาง่ายๆนะผมจะนับว่า5ตัวละครแล้วกันนะครับผมตัวละครแรกชื่อว่าอารากิโจทาโร่ที่เป็นพระเอกก็คือพ่อของเลนั่นเองนะครับผม พูดถึงลูกพูดของพ่อของเลแล้วก็ต้องพูดถึงเลนะครับผมลูกของ โจทาโร่นะครับผมตัวละครที่3คือตัวของอามางูสะนะครับผมก็คือโค้ชของตัวของพระเอกนะครับผมตัวที่4คือตัวของเลโอนะครับผมเลโอที่ผมพูดไว้ก็คือแบบเป็นไอ้เนี่ยนินจานะผมเป็นนินจา แล้วก็ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งคือมินามิโนะเทสึโอะนะครับผมอันนี้ตัวละครนี้ผมจะนับว่าเป็นตัวแบบว่าคู่แข่งได้ไหมผมก็บอกว่าได้นะครับผม เรามาพูดถึง character อื่นนะ ถ้าพูดถึงตัวของพระเอกกับตัวของลูกอ่ะ อันนี้ผมมองว่าทำ character มาได้ โอเคแต่โอเคแค่2คู่แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครเคิร์ที่เป็นตัวละครโค้ชที่เป็นตัว support อ่ะส่วน3ตัวละครหลัก4ตัวละครหลักเนี้ย ส่วน support อื่นๆอันนี้ผมไม่ว่าอะไรกันนะผมเพราะว่ามันอันนี้เฉยๆนะครับผมมันมีแค่ตัว support เฉยๆนะครับผมส่วนตัวละครอย่างเช่นตัวของอารากิโจทาโร่ถามว่าเรื่องของเสน่ห์อะไรต่างๆทำได้โอเคไหมทำได้โอเคเพราะว่าเราจะมาดูเรื่องของการพัฒนาการของตัวละครของแบบว่าตัวของโจทาโร่เนี่ยแบบว่าเฮ้ยสามารถเอาชนะอุปสรรคของตัวเองได้ไหมซึ่งก็ถามว่าทำได้ดีไหมโอเค เรื่องของปมก็มีโอเคส่วนเรื่องลูกของเรื่องของเลเนี่ยลูกเนี่ยเลน่ารักครับผมนี้ชมเลยเลน่ารักจริงนะครับผมเป็นตัวละครที่ลูกที่น่ารักมากนะครับผมน่ารักจริงๆนะครับผมอันนี้ผม ชื่นชมจริงว่าน่ารักมากนะครับผมน่ารักนะ ส่วนตัวละครในเหลือเช่นตัวของเลโอ มินามิโนะเทซุโอเนี่ยเราพูดถึงเลโอกัน เลโอนะมีจุดเสียอย่างเดียวเลยคือเป็นตัวละครที่เนื้อเรื่องอ่ะไม่ควรใส่มา ถึงถามว่าใส่มาล่ะควรจะใส่มาให้มันดีกว่านี้ อันนี้ผลรวมด้าน story นะคือปมของตัวเลโอที่ผมพูดไปมันมีปมเรื่องของไอ้บัลเล่ของตัวเองอะ ซึ่งถามว่าใส่เข้ามามันโอเคไหม ใส่เข้ามามันได้แต่ช่วยทำให้มันดีที่สุดดีหน่อยได้ไหม ทำให้มันเท่าในเรื่องเท่ากับตัวของ ตัวของพระเอกตัวของโจโรได้ไหม เพราะว่าเราถามว่าตัวละครเลโอมันมีความสัมพันธ์เรื่องของแบบว่าปมหรือตัวของความสัมพันธ์ตัวของพระเอกกับตัวของครอบครัวตัวของพระเอกได้ไหม มันมีความสัมพันธ์แต่ว่าไอ้เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องเนี้ย มันใช้ได้มากกว่าเรื่องของปมของตัวของเลโอทั้งที่ว่าจุดสำคัญที่สุดของตัวของเลโอคือตัวทั้งคู่ แต่กลายเป็นว่าเรื่องของความสัมพันธ์ตัวของระหว่างอารากิโจทาโร่กับตัวของเลโออ่ะ มันทำได้ดีกว่าไอ้ตัวครอบครัวเลยแต่ปมอ่ะมันตื้น ปมมันตื้นปมของตัวเลโอมันตื้นไปหน่อยในความรู้สึกผมมันควรที่จะใส่อะไรที่มันดีมากกว่านี้คือทำปมออกมาถามว่าโอเคไหมโอเคแต่มันควรที่จะมากกว่านี้และสุดมากกว่านี้ให้มันแบบสมบูรณ์ไปเลยให้มันแบบทำให้มันดีไปเลยไม่ใช่แบบทำให้มันตื้นเนี่ยเข้าใจป่ะส่วนตัวละครอย่างเช่นแบบ ผมพูดข้อเสียใหญ่แล้วมาพูดถึงข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะ มินาเมโนเซโซ ทำไมสร้างตัวละครให้มันดู edgy ขนาดเนี้ย ให้มันดูแบบดูเป็นคนแบบ <laughs> ฉันเกลียดแก แกทำให้ยิมนาสติกเสื่อมเสีย แกเป็นคนที่แบบ ควรจะเกษียณไปซะ ไอเสียงคำรามนี่ไม่ใช่ไอเทสุโอนะ คือจะสร้างตัวละครให้มันดูแบบเกลียดชังนะและเกลียดตัวของอะไรขนาดนั้นนะถ้าที่ว่าสร้างกันมาเป็นคู่แข่งไม่ดีกว่าเหรอทำไมสร้างตัวละครมาให้มันดูแบบว่า edgy อ่ะ คือถามว่าสร้างตัวละครให้มันดูสดใสเป็นคู่แข่งของแบบว่าโจทาโร่แบบคู่แข่งรุ่นน้องกับคู่แข่งรุ่นพี่อ่ะทำไมไม่ทำอย่างนี้อ่ะ ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ยสร้างตัวละครให้ edgy ทำไมทั้งที่ว่ามันควรสร้างตัวละครที่เป็นคู่แข่งหรือเป็นตัวละครที่แบบว่า มาช่วยเพิ่มความสัมพันธ์หรือช่วยสีสันของตัวของ โจทาโร่ดีกว่าไหม ถ้ามึงจะทำอย่างเงี้ยถ้ามึงอยากสร้าง character มาอย่างเงี้ย ไม่ควรเอา character นี้มาเต้นใน OP มึงเอา character ที่มันดู edgy ขนาดนี้ไปเต้นใน OP ให้มันดูปัญญาอ่อนนี่นะ ซึ่งถามว่าไอ้สร้างตัวละครเนี้ย ถ้ามันสร้างให้มันดูไม่ edgy อย่างเงี้ยมันจะดูดีไหมมันจะดูดีมันจะมองว่าเฮ้ยตัวละครนี้มันมีแบบว่าเอ้ยมันมีอะไรที่มันดีปะวะเอ้ย เฮ้ยอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่ากลายเป็นนี้เป็นกลายตัวละคร edgy ที่เรารู้สึกว่า เราควรที่จะติดตามไอ้ตัวละครแบบนี้เหรอ มีอะไรได้ตามเหรออันนี้ผลพ่วงกับตัวของ story คือมันน่าเบื่อไอ้เรื่องของการโชว์ยิมนาสติกหรือเรื่องอะไรต่างๆอ่ะมันน่าเบื่อเพราะว่า สีสันของมันอ่ะมันคือด้านของยิมนาสติกกับเรื่องความสัมพันธ์แต่ว่าสีสันด้านของ character อ่ะ character ส่วนใหญ่ที่ตัวเลโออ่ะ ไอ้แค่ไอ้ตัวเลโอคนเล่นมุกตลกเว้ยมันจะได้ดูแบบมันมีสีสันมากกว่านี้และกลายเป็นว่ามันมีแบบว่ามุกตลกในเชิงแบบว่ามีนิดนิดหน่อยแล้วก็แบบหายไปอ่ะแล้ว เราจะดูอะไรต่อเราจะดูอะไรต่อเรื่องใครตัวละครอ่ะตัวละครมีความสัมพันธ์เหรอมีความสัมพันธ์อะไรต่อ คืออันนี้จุดเสียอีกจุดหนึ่งก็คือแบบว่า เรื่องของ character ที่มีความสัมพันธ์ที่ดูน้อยไปหน่อยในความรู้สึกผม มีความสำคัญอ่ะน้อยไปหน่อยคือความสัมพันธ์ใหญ่ๆจริงอ่ะคุณดูส่วนใหญ่โฟกัสกับตัวของไอตัวของทีมของโจทาโร่กับแบบว่าตัวของเลเท่านั้นแหละ แล้วตัวของเลโอหรือตัวอะไรต่างอ่ะตัวของเลโอมีก็มีเรื่องของแบบความสำคัญที่มันดูรู้สึกแบบว่ามันก็ดูโอเคนะผมมันก็ดูโอเคแต่ ในเรื่องของมันอะมันควรทำให้สุดมากกว่านี้เรื่องของปมอะไรต่างมันควรสุดมากกว่านี้ส่วนตัวละครอื่นก็ช่างแม่งนะผมมองว่ามันไม่ค่อยมีความสัมพันธ์มันช่วยแค่เพิ่มแบบว่า เรียกได้ว่าไงดีอะเรียกแค่ว่าการพัฒนาการของแบบว่าการพัฒนาการหรือการพัฒนาของในเรื่องมันดูแบบเดินไปแค่นั้นไม่ใช่แบบ เดินไปแค่นั้นคือเดินไปแค่นั้นจริงๆแล้วก็แบบ ไม่มีอะไรเลยอะแล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปก็มาช่วยสร้างสีสันแค่นั้นอะสร้างสีสันแบบนี้นิดหน่อยแล้วก็หายไปนะครับผม ให้สรุปด้าน character นะ เด่นที่สุดเลยนะก็คือตัวของพ่อกับลูก ส่วนตัวละครเลโอถามว่าเป็นช่วยเรื่องของสร้างความสัมพันธ์ได้ดีไหมได้ดีโอเค แต่ มันไปได้ไม่สุดเท่าที่ควรนะผมตัวละครอื่นด้วยนะ โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของแอนิเมชันของเรื่องนี้ครับผม สตูดิโอที่ทำนะผมพูดไปแล้วคือสตูดิโอ MAPPA ที่ในปี 2020 นี้อันนี้ทำอนิเมะได้ 7-8 เรื่องเลยนะผม แล้วก็เรื่องนี้ถามว่างานแอนิเมชันถามว่าโอเคไหม อันนี้ต้องพูดไว้ก่อนเลยว่ามันจะมีฉากยิมนาสติกเลยต่างที่ใช้งาน TCG อันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่า MAPPA ทำงานในปี 2020 เนี่ยโหดมาก ตอนนี้ยังมีไททันที่เป็นต่ออีกนะ ซึ่งถามว่า Tensho Samurai ที่ใช้งาน TCG บางส่วนในช่วงฉากยิมนาสติกอะไรต่างอ่ะ ถามว่าใช้แล้วมันไอ้นี่ไหมเขาถามว่าใช้แล้วมันแบบเอาควรมาใช้ไหมก็ถามว่า มันก็เหมาะสมในตามที่ MAPPA ใช้เพราะว่าเอาตรงนะ MAPPA ในปีนั้นผมก็โคตรสงสาร MAPPA คือ MAPPA ทำงานดีไปไหน คือมึงจะรับงานเยอะไปไหนนะครับผม แต่ มันมีแต่ใหญ่ก็คืองาน TCG ของ MAPPA ต้องเข้าใจด้วยว่างาน TCG ของ MAPPA ถ้าคุณได้ดู MAPPA ทำงาน TCG ได้ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควร ยกตัวอย่างโดโรเฮโดโรโดโรเฮโดโรนี่ TCG เรียบมากอันนี้บอกตรงอันนี้ข้อเสียของ TCG นะผมของ Tensho Samurai มันไม่ค่อยเนียนตาเท่าที่ควรในความรู้สึกผมอะคือถามว่าเรื่องของความลื่นไหลทำได้ดีไหมทำได้ดีแต่มันไม่เนียนตา TCG อะถามว่าทำให้เนียนตาได้ไหมทำให้เนียนตาได้ <coughs> ถ้าให้ผมเทียบกี่เรื่องอะบีสตาร์โฮสกิหรือคีอะเทียบง่ายๆสองเรื่องนะคือมันเป็น TCG เรารู้สึกเนียนตาแต่ว่า Tensho Samurai มันเป็น TCG นี่มันดูไม่เนียนตาแล้วมันดูเรียบนะผมมันดูแบบเฮ้ยเรารู้ไปเลยว่ามันเป็นงาน TCG อะ ทั้งที่ว่าถ้ามันแบบดูดีงาน TCG ที่ดูดีให้ดูสองเรื่องหรือเมดูสตูดิโอเลนเป็นตัวอย่างอะนะผม MAPPA ทำดูสตูดิโอเลนเป็นตัวอย่างเลยในความรู้สึกผมนะ ส่วนเรื่องอย่างอื่นอย่างเช่นงาน background หรืองานแบบแอนิเมชันหรือ art style อะไรต่างๆถามว่าทำได้โอเคไหมทำได้โอเค แต่ว่าเสียอย่างเดียวเลยครับผมงาน TCG ที่มันดูไม่เนียนตานั่นแหละนะครับผมในความรู้สึกผมนะ โอเคสรุปเป็นงานด้านของแอนิเมชันอะไรต่างครับผม โอเคหมดทุกอย่างเสียอย่างเดียวงาน TCG ที่ดูไม่เนียนตาของสตูดิโอ MAPPA นะครับผมโอเคเข้าสู่ด้านของ sound ประกอบ digital soundtrack ครับผมเรื่องของงานพากย์อะไรต่างๆงานพากย์ผมมองว่าทำได้โอเคนะผมทำได้โอเค แล้วก็เรื่องของเพลงเปิดตัวนี้เพลงเปิดอันนี้แบบมาเต้นกันเลยมาแบบลื่นเริงกันเลยนึกว่าเป็นแนว comedy จริงๆอ่ะ นะผมนึกว่าเป็นแนว comedy เลยเพลงเปิดเนี่ยส่วนเพลงปิด ว้าว เพลงปิดโคตรเพราะ เพลงปิดอย่างดี ไปหาฟังครับผมเพลงปิดอย่างดีครับผมไปหาฟังได้เดี๋ยวผมแบบว่า อาจจะมี แนะนำสักหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าเพลงปิดเรื่องนี้ ดี นี่แหละสิ่งที่ผมแบบว่า ใครจัดรางวัลหลายคนละมองข้ามเพลงปิด Taiso Samurai อ่ะ ปี2020เพลงปิดดีๆหลายเรื่องมากไม่ใส่เข้ามาเสียดายใช่ไหมไอ้ค่ายนั้นอ่ะ ATA อ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้เรื่องนั้นอ่ะ ไอ้จัดรางวัลนั้นอ่ะ ATA อ่ะผมยังเคืองเลยไม่มี Taiso Samurai อ่ะ เพลงปิด Taiso Samurai ไม่ใส่ผมก็เสียดายเลยเพลงปิดเป็นเพลงที่ปิดที่โคตรเพราะนะผมส่วนเรื่อง sound ประกอบ sound ประกอบเรื่องนี้ มันเป็นแนวกีฬายิมนาสติกเพราะฉะนั้นแบบเรื่องของ sound ประกอบจะไปเน้นในเชิงแบบในทางกีฬานิดหน่อยนะผมแต่ถามว่าเป็น sound ประกอบที่มันดูรู้สึกโอเคไหม มัน ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะผมมันโอเคมันโอเคนะอันนี้ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะแต่ว่ามันไม่ค่อยสุดเท่าที่ควรมันคือแบบเป็น sound ประกอบที่ดูแบบธรรมดาทั่วไปนะครับผมเป็น sound ประกอบที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมได้ง่ายๆนะ ให้สรุปด้านของ sound ประกอบ Original Soundtrack หรือองค์ประกอบรวมอะไรต่างๆนะผม Song and Soundtrack ก็แหละก็คือ งานพากย์โอเคเพลงเปิดเพลงปิดเพลงปิดนี่เพลงเปิดนี่สามารถเต้นได้เลยนะครับผมเพลงปิดก็เพราะชิบหายนะผมแล้วก็ เรื่องของ sound ประกอบ Original Soundtrack หรือ sound ประกอบในเรื่องนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคไม่ได้แบบดีเลิศประเสริฐศรีหรือแบบมันอะไรขนาดนั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นคือมันเป็นมาตรฐานนั่นแหละครับผมโอเคให้สรุปคะแนนของ Tensho Samurai นะครับผม Taiso Samurai เป็น main original ในกีฬาเรื่องนึงที่ ผมบอกตรงเลยว่าเสียดายที่เรียกเสียดายอย่างหนึ่งก็คือแบบ เสียดายเรื่องของแบบว่า มันน่าเบื่อไปหน่อยมันน่าเบื่อไปหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำได้เรื่อยๆซึ่งถามว่าเราดูจบไปอ่ะมันมีอะไรที่น่าจดจำไหมมันมีแค่น่าจดจำแค่ไม่กี่เรื่องไม่กี่ซีนเท่านั้นก็คือแบบเรื่องของการพัฒนาการตัวละครของตัวของพระเอกแล้วก็เรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวของพ่อลูกส่วนด้านอื่นๆเช่นตัวของ character ที่มันแบบ ปมบางตัวละครที่ไปได้ไม่สุดหรือแบบเนื้อเรื่องบางอย่างมันควรที่จะมีสีสันของแนวกีฬามากกว่านี้ในความรู้สึกผม ไม่ใช่ที่มีแบบเรียบๆแล้วมีแต่ความน่าเบื่อเฉยๆผมอยากให้มันมีสีสันมากกว่านี้ความรู้สึกผม ถ้า Taiso Samurai มีภาคต่อผมขอแนะนำให้เพิ่มสีสันเรื่องของความมุกตลกมากกว่านี้ ถ้ามึงจะเพิ่มความสีสันให้มันมุกตลกมากกว่านี้และ ให้แบบว่าฉายจริงๆมาเป็นเนื้อเรื่องตื้นเขินซะขนาดเนี้ยไม่ควรทำเพลงเปิดให้มันเป็นแนวเต้นแนว comedy ขนาดนั้นโอเคนะครับผม โอเคคะแนนที่ผมจะให้ Tensho Samurai นั่นคือ6เต็ม10ครับผม ธรรมดาไปหน่อยสำหรับ Taiso Samurai ซึ่งถามว่า มันมีดีที่ด้านไหนก็คือด้านของเรื่องของการพัฒนาการของตัวของพระเอกเรื่องของยิมนาสติกกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกแค่นั้นแล้วหลังจากนั้นน่ะมันน่าเบื่อครับผมมันควรที่จะมีสีสันมากกว่านี้แล้วก็ ด้านของปมที่ใส่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยควรใส่แล้วใส่ให้มันสุดกว่านี้ในความรู้สึกผมนะผมเพราะฉะนั้น เรื่องนี้6เต็ม10ถามว่าเหมาะสมกับเรื่องของ Taiso Samurai ไหมเหมาะสมกับคะแนนที่ผมจะให้แต่ว่าคะแนนคนอื่นจะเป็นไงนั้นก็ไปฟังคนอื่นบ้างก็จะได้แบบ เอาสามารถเอาแบบมาแบบว่ามาเป็นการตัดสินใจก็ได้ว่าเฮ้ยเราอยากจะดูเรื่องนี้หรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็6เต็ม10นะครับโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวอนิเมะกับรายการดูอนิเมะแล้วบอกต่อนะครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากรายการอื่นในช่องผมแล้วก็3ตอนแรกจะเป็นไงมาก็กำลังจะกลับมาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่รับฟังมานะครับผมตลอด นาทีตลอดคลิปนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับตอนนี้จบแล้วนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ